ขอบคุณ
บรรยากาศตอนนี้ครับบนเวทีหมอลำก่อนครับ
ที่นี่ได้ทั้งหัวทั้งเขา
นี่
หนังว่า
เมื่อนี้เป็นโอกาสดีครับ
ยายแหลมขึ้นมาซอยมาสดซอยแม่
หนุ่มโจ
เด้อแม่เด้อที่แม่ที่แม่
คนเลี้ยงสร้าง
นี่แหละบุญบ้าน
ยายแหลมท่องประเทศไทย มาร่วมแจม
เรื่องว่าเรื่องในดวงกับหลวงพ่อมันก็จบไปยังดอก
บนเวที แม่บุญสวงเด่นดวงครับ
กับบ้านแพงเขานี่มันจบกันมาได้ยังไง มันต้องแลกด้วยชีวิต ต้องแลกด้วยแขวกับหูแล้วแลกด้วยชีวิตอีกเพื่อตายแล้วจังสีเศร้ามาก จ้าตายแล้วจังสีเศร้ามากขอบคุณหลายๆที่มาให้กำลังใจว่าไม่ตายแล้วเกิดใหม่ตั้งแต่เศร้าว่ามีไผก็ขอบคุณค่ะขอบคุณเอาเอามาเชิญเชิญยายแหลม อ่ะปีกายนี่เราไปเรามาแม่เดี๋ยวเห็นอยู่โอ้กูจะเต้นซับบอกกันนี่ซะเนาะเกิดว่า ปีนี้ได้ทั้งหูได้ทั้งเขาได้ทั้งดูกได้ทั้งสี บ่เดียวบ่เอาหรอก
ไปเอามาตั้งแต่น้องป่าเลยเลยครับนี่ คันว่าเรื่องเพลงนี่เฝ้าขึ้นมาอย่างด่วนๆเลยครับเนี่ย
มีความ มีความรู้สึกจังไดเว้าไปที่ที่แม่มาคำภาคอาแบกอยู่วัดเท่านี้น้ำกัน มีความรู้สึกจังไดเว้าออกไป
ขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้อง เออมื่อนี้แหลมท้องเนี่ยมาสายจังหน่อยนะพี่น้องเนอะ เพราะว่าหมอป่านะ
ว่าแม่นแหลมท้องการแพทย์เด้อนี่เด้อ บ่แหลมท้องเหมาป่า
ไปรับมาจากสาป่าครับตอนนี้
โอ้หมอป่านะเพิ่นพี่น้องเลยสิบคุณ คุณละหกร้อย นักสิได้ทุนบ่ได้แต่บ่ได้ก็สร้างมาได้กินคนนึงนั่นละ แต่คนเดียวนึงแล้วเอาต่อไปนี่ฟังเพลงไหนพี่น้องฟังเพลงเก่าๆเด้อตั้งแต่พ่อสอพ่อตุปี เพลงใหม่ร้องก็เป็นละ ชื่อบ่ได้นะเพิ่น โอ้ยเสียใจรุ่นนี้บ่ได้กินสันดอก บอกจอบไรวะนี่แม่ แต่ไม่พดแต่แต่สอนที่นี่แต่บุญเพชรลำสิงอยู่ ฮะ มันจะแค่กันหรอ ป้าครับกำลัง เอาฟังด้วย โอ้ย ฟ้าเอ้ย ฟ้าเอ้ย ได้พ้นสองคนแล้ว แต่พอได้สร้างหัวมันก็ ทำบาปแล้วก็จะมาทำบุญนะเพิ่นอะไรแบบนี้ เอาบัดนี้ฝนเลยฝนนี่ย่อยหำย่อยย่อยย่อยบ่สร้าง ฟ้าบ่สางมืดอื่นคึมบ่ลืมบ้านที่อีสาน คนไทยหนีจากบ้านประมาณว่าสิบเปอร์เซ็นต์นี่แล้ว ถือว่าเป็นกิจวัตรไว้แข่งกันหาเงินใส่ ไปกระใจหมายมุ่งเข้าในการหาเงินกองแต่ลูกอ่อนเลี้ยงลูกน้อย
ใส่ยังมาเด้อ ใส่ใส่
เอาให้แม่เจ้าของ
ดูสาชีกัน
หนีก็ไปเอาลองกินเที่ยวตามถนัด บ่จำกัดชีวิตดอกอยู่ไป พอแล้ว ให้เขาแซวให้เขาเล่นยามกลางเว้นมีอิ่มสินให้เขาสินได้ขาจ้างกินเหล้าและสูบยา พ่อที่เบิ่งเมื่อนาอนาคตเด้อที่บดบังเรื่องความหวังทางเจริ
หัวหน้าบัวลิเบืองครับพ่อใหญ่เงา
ญ
ฟ้อนใส่
เราเพื่อนไปเลย
ลำลอง
บอกคิดถึงทั้งบ้านผู้เอาหลานไปอยู่จากลำบากหารับจ้างเอาเงินให้ดอกคาลง
ฟ้อนใส่ลำเงาครับ อ่า
เอาชีวิตแลกบ่มุม เอาชีวิตทำแทบบ่มุมหากินอยู่ตามภาษา
บรรยากาศหาเบื้องยากครับ
ความชราบังคับป่วยเป็นกระปานนั้น รอความฝันอยู่ทั้งบ้านเอาหลานไว้ถ่าลูกหาความสุขแต่ละมือเที่ยวสื่อตั้งแต่ยา เป็นจังสันละอีลาจังไหนว่าเตือนสติหวังความดีความงาม จังคอยตามดอกมาเอา เอาละเด้อหิวเหล้าเศร้ามีแห้งกินเหล้าก่อน เอาละเนาะพวกแม่ลูกเต่าพ่อลูกอ่อนมาฟังแหลมมือนี่เออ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  โอ้ยดี อย่านายฉัน มันไม่ไม่ โอ้ย โลโอ้ยโอ้ย เต้ยตัวบัน เต้ยตัวบัน
นะครับแม่ผู้ใหญ่ทีมงานบัวริเบิงครับ
อาซอยกันเนี่ย มากับพี่เถอะหนอ มากับพี่เถอะหนอที่พารอเที่ยวชมสิพาเอวกลมไปเที่ยวชมเมืองไทยที่ไปภาคเหนืออีสานตะวันออกใต้ ภาคกลางยิ่งใหญ่สิพาน้องไปเที่ยวชมสิพาน้องไปเที่ยวชม ไอ้มีรถอีแตน ไอ้มีรถอีแตนถึงมันแล่นบ่ไหว ก็แสนปลอดภัยขับไปบ่เคยจม ไกลก็ตามที่ให้ลุยน้ำลุยโคลน น้องเอกไม่เลือกที่สมก็ตามใจไม่เลือกที่สมก็ตามใจ หรือไกล ทางไหนกับว่าท่านที่ไปอายุหมอดนวดทานุภา ไม่ไหวพ่อยแลไปกราบคุณแม่นะ ที่พา เที่ยว ใหม่ พากราบ กราบครูบาศรีวิชัย เจ็บแล้วน้องไทยไปเที่ยวสุไหงโกลกไปเที่ยวสุไหงโกลก ลงใด มาไปฟ้าเฝ้าแอนมีแต่ละเกิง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 ถ้าไปอยู่ฝั่งทะเลไปหลอกทะเล ขอให้ตกลงนะเด้อน้องขอให้ตกลงนะเด้อ พอใจหรือยังสาวจัน หรือฝันหาชายคน คอยหวนชวนให้สงสาร เข้าบ้านสองนับวัน ใหญ่ ใครเห็นก็แต่เพียง นอนนั่ง ยำมาไปพันหานี่กันว่าสาเป็นคนเก่าสาวจันเอ้ยไอ้บออยากบอก อยากบอกว่าอยากบอกอยาก อยากบอกว่าอยากบอกอยาก ไฟมักเจ้าอีหลี ไฟมักเจ้าอีหลีจะชั่วจะดีไม่สำคัญ เห็นหน้าของเธอทุกวันเก็บไปพันตะเพื่อตะเพออยากโทรไปหาแม่สีสุราทุกวัน แต่ไม่มีเบอร์มือถือแต่ไม่มีเบอร์แม่ถือแม้แต่ชื่อยังไม่รู้จักเลยเคย เห็นหน้า เคยตั้งใจเห็นหน้าตั้งใจ เก็บไปฝันว่าเก็บของเจ้า เอาเอ้ยแฟน สู้นะแฟนนะ มาลาจะบาน
สมกับว่าเป็นตัวตลกหมอลำเนาะเจ้า ว่า นี่ครับหลายๆบรรยากาศนะครับก็ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมถือว่าตรงนี้นะครับพื้นที่จัดงานมื้อนี้เป็นพื้นที่ ชุมชนที่ปลอดโควิดนะครับมีแต่คนในชุมชนนะครับบ่มีคนต่างถิ่นเข้ามาเป็นบุญประเพณีบุญกุ้มเขาใหญ่บุญเขาจี้ของพี่น้องชาวบ้านแพง นะครับของวัดโนนอ้อมแก้วครับ ก็ถือว่ามื้อนี้ทางทีมงานสาวน้อยเพชรแพงหนุ่มโจ ยายแหลม คนเลี้ยงสร้างได้เข้ามาแจม
เอานำลองขอไปลงเรื
ว่าสีสันมานี่ครับ
อาปีก่อนพระธาตุหลวงและลมช่วยให้ได้พบคนสวยเหมือนดังที่ใฝ่ฝัน ตามหานวลน้องจนทั่วนครเวียงจันทน์ไม่เห็นแม่เงาจอมขวัญที่แลกกันใจตายที่ตามหา คนงามจากสารคามไป และข่าวแล้วแม่จำไว้ที่อ่านไว้ที่สา ขอบคุณพี่ขอบคุณนะ
โอ้เอา หลายๆบรรยากาศนะครับให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมมื้อนี้
เสียงก็นั่นเสียงหายไปเก็บแปดมือพี่น้องพอจะมาเสียงพอจะมาเนี่ยนี่แหละ เออ อ่ะ เออ เออออกจากนี้ก็จะไปเก็บปลาได้บ้าง เสียงว่าเสียงเสียงไปแล้วกบ
ไปลากมาตั้งแต่น้องป่า
กบกบตลาด
นะครับกำลังสาป่าอยู่
พี่น้องเอ้ยใส่กบใส่แยกกบจะได้ได้กบตลาด สักสามโลเลย
<laughs>
<laughs> มันมีที่มาที่ไปแต่ว่าแก้แล้วนะว่าแก้แล้ว
เอิ้น
เออหมู่บ้านนี่รับกองกองนึงเขาเจ้าส่งของมาให้ อันนี้เอาเข้าวัดไปทำบุญน้ำน้ำเพิ่น ครับรับเริ่มเนี่ย อันผมมันบ่คิดว่าสิย่อมง่ายบ่ผม ปีโลงบรรเลงเพลงว่า ตัวเธอมียอดแม่ใด เคยฝ่าฟันไว้แลกนางตั้งใจนางเฮ้อ
แม่ก็อยู่ได้น้ำผมหงอกนี่แหละคันผมดัดดูที่ซ้ำมู ขึ้นสูงก็มัวพอผมหงอก
แม่นี่ดอกมาไผมากมันอยู่ โอ้ยังขอขอบคุณในแม่สวงแล้วก็พร้อมทีมงานทุกคนทุกคน
เอาก็ถือว่าคลิปนี้นะครับ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้อง ที่เข้ามาชมการไลฟ์สด ผ่านทางช่อง YouTube พยาบาลสายจวดลำเพลิน Official สำหรับคลิปนี้ก็คงเสียไว้ส่ำนี้คลิปหน้ามาพบกันใหม่ครับขอบคุณครับและสวัสดีครับ